สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่น้องแคทกัลยาณีนะคะ เป็นแขกรับเชิญในเวทีใจเกินร้อยนะคะ หลังจากที่น้องลงจากเวทีมาแล้ว น้องทำอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้สุดๆเลยนะคะ ฝีมือล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะว่าน้องทำอะไรนะคะ
หิวข้าวเด้ เฮ็ดจั่งใด ไปลำมาใหม่ เอาฟ้าวตำ ตำแซ่บๆ หิวข้าว <laughs> หมอลำหิวข้าว <laughs> ฟ้าวตำ แซ่บบ่ <laughs> หิวข้าวเด้ กะสิหิวโพด หิวข้าวเด้ เฮ็ดจั่งใด ไปลำมาใหม่ เอาฟ้าวตำ ตำแซ่บๆ หิวข้าว <laughs> หมอลำหิวข้าว <laughs> ฟ้าวตำ แซ่บบ่ <laughs> หิวข้าวเด้ กะสิหิวโพด
และพอน้องกลับไปถึงบ้านนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ น้องแคทนะคะ มอบพวงมาลัยฮักนะคะ ให้คุณแม่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นเด็กที่กตัญญูมากๆเลยนะคะ แล้วน้องก็รักคุณแม่คนนี้มากๆเลยนะคะ จะมีช่วงนี้ก็จะเห็นมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับคุณแม่บ่อยๆนะคะ ซึ่งชีวิตของเด็กคนนี้ก็ดูสดใส มีชีวิตชีวามากเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัวนะคะ ว่างๆก็พาคุณแม่เดินสายทำบุญนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ และสำหรับเพลงสาวคำชะโนดบ่โทษอ้ายนะคะ เพลงนี้ก็ใกล้จะปล่อยออกมาแล้วนะคะ ทางไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ แฟนคลับน้องแคทขวัญใจไหทองคำ มาเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากเพจน้องขวัญใจไหทองคำนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ